นี่เป็น part 2ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องอาร์มประภาสวิไลในผู้สื่อข่าวของสถานีประชาชนนะฮะที่เขาดูแลเรื่อง ข่าวที่เกี่ยวข้องกับปัญหากองทุนหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟังต่อว่าปัญหาลึกๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไร นั้นชวนติดตามครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กดหมายเลข3นะฮะ 14:05 น.จนถึงเวลา 15 นาฬิกาครับ
ครับรีบไปขนาดไหนอ่ะพอเขาจะไปทวงถามพอรู้ว่าเรื่องแดงขึ้นมาแล้วนะ เจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินสาขากุฉินารายณ์ในขณะนั้นบางคน ถึงขั้นแบบว่ามือถือไม่เอาไปอ่ะ พี่เดียวคิดดูว่าทุกวันนี้มือถือมันเป็นของจำเป็นใช่ไหมพี่
เออ ใช่สำคัญ อืม
เราจะโทรหาใครเราจะหาแผนที่เราจะจ่ายเงินสแกน QR code มันต้องใช้มือถือเกือบหมดแล้วอ่ะ
อืม
แต่เจ้าหน้าที่คนนั้นพอรู้ว่าเรื่องแดงปุ๊บเนี่ยกลัวอะไรไม่รู้กลัวใครจะมาจับกุมหรือมาตรวจสอบรีบไปของส่วนตัวไม่เอาไปมือถือไม่เอาไป
หายไปเลยอ๋อเออ
มันดูผิดปกติมากๆนะครับคราวนี้เนี่ยเขาก็ขอความชัดเจนครับจากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่เพราะก็ไม่มีใครเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารจะมายักยอกเงินจากบัญชีเงินฝากของลูกค้า
อืม
นะครับก็เลยมีการพูดคุยกันเมื่อ30สิงหาคม2566ที่ผ่านมา ผู้บริหารระดับภาคของออมสินเนี่ยที่อยู่ที่สำนักงานจังหวัดขอนแก่นเนี่ยลงพื้นที่ไปที่กาฬสินธุ์เลยแล้วก็ไปคุยนะครับหนึ่งคือ คนที่ตัวแทนกองทุนหมู่บ้านที่ไปฟังเขาอยากอะไรอยากได้คำชี้แจงสองอยากได้แผนการเยียวยาเพราะอะไรรู้ไหมครับเงินกองทุนหมู่บ้านมันหายไปเนี่ยสมาชิกชาวบ้านที่เขารอกู้เงินอยู่เนี่ยมันเดือดร้อน
อืมอืมอืม
บางคนต้องการเงินไปหมุนเวียนไปประกอบอาชีพไปเพาะปลูก
อืม
ก็รออยู่ก็ไม่ได้เงินนะครับอนาคตเขาอาจจะต้องไปกู้นอกระบบไหมแทนที่มันมีเงินของรัฐอยู่เนี่ยกองทุนหมู่บ้านให้เขากู้เขาเข้าถึงไม่ได้เพราะเงินมันหายนะครับเขาก็อยากจะฟังคำชี้แจงจากผู้บริหารธนาคารออมสินว่าจะรับผิดชอบเงินทั้งหมดที่เสียหายหรือไม่ นะครับแล้วถ้าเกิดรับผิดชอบจะรับผิดชอบเมื่อไหร่
อืม
นะครับการพูดคุย30สิงหาคมที่ผ่านมาประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอกุฉินารายณ์บอกว่า
อืม
ไม่ได้เรื่อง
อืม
เขาว่างั้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ
อืม
ประธานนั้นพูดมาบอกว่าไม่เห็นความชัดเจนเลย
อืม
นะครับล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าออมสินสำนักงานใหญ่ตั้งคณะกรรมการมา2ชุด1คือคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและคณะกรรมการ ตรวจสอบการเยียวยาคือมาเช็คยอดจำนวน นะครับคณะกรรมการตรวจสอบก็จะตรวจสอบพฤติกรรมแผนประทุษกรรมว่ามีการกระทำผิดจริงหรือไม่ทำอย่างไร
อืม
มีช่องโหว่ตรงไหนคณะกรรมการ ตรวจสอบความเสียหายก็คือจะดูตัวเลขนะครับสอบทานบัญชีเพื่อยันยอดระหว่างกองทุนหมู่บ้านกับ statement ของธนาคารว่ามันตรงกันไหมและมูลค่าความเสียหายมันเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะเอาตัวเลขนี้เข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดของธนาคาร
อืม
ว่าจะทำยังไงต่อจะรับผิดชอบไหมจะเยียวยาไหมแล้วถ้าจะรับผิดชอบเยียวยาจะเยียวยาเมื่อไหร่
อืม
นะครับเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นชาวบ้านก็บอกว่าโอ้โหอย่างนี้ใช้เวลากี่เดือนเนี่ย นะครับกองทุนหมู่บ้านต้องโฮงานไว้ต้องชะงักงานกันไปทั้งไหนเพราะมันไม่ได้เกิดแค่กองทุน2กองทุนพี่เดียวมันเกิดทั้งอำเภอเลย
อืม อืม
แล้วตอนนี้เลขก็ยังไม่นิ่ง เนี่ยวันนี้ที่เราคุย4กันยาเนี่ยเกือบ31ล้านทะลุ31ล้านไปแล้วนะ เราไม่แน่ใจว่าไป10กันยา15กันยา20กันยานี่ตัวเลขมันจะจบที่เท่าไหร่ นะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำกันเป็นขบวนการ ล่าสุดนี้ทางสำนักงานออมสินระดับภาคขอนแก่นเนี่ยสั่งย้ายผู้จัดการรวมถึงเจ้าหน้าที่ออมสินสาขากุชินารายณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ไปแขวนไว้ที่สำนักงานภาค แล้วจัด ทีมเจ้าหน้าที่ชุดใหม่มาอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูอยู่อ่ะ เจ้าหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เกี่ยว นะครับแต่ว่าอดีตนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ปฏิบัติงานช่วงก่อนหน้านี้จนถึงเดือนสิงหา66นะครับใครเป็นใครก็ไปดูเอาละกันตอนนี้มันยังเอ่ยชื่อกันไม่ได้ นะครับวันนี้คนที่มาจะคือเป็นตัวแทนผู้เสียหายก็จะเป็นคุณเสวตศรีโยธีเป็นประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอ นะครับรูปแบบการกองทุนหมู่บ้านก็คือว่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็เลือกประธานมาประธานกองทุนแต่ละหมู่บ้านก็จะมารวมตัวกันว่าในตำบลของเราใครจะเป็นประธานระดับตำบล ก็เลือกมาจากหมู่บ้านพอเสร็จปุ๊บหลายตำบลมารวมกันก็เป็นอำเภอก็เลือกประธานตำบลคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นประธานอำเภอ นะครับประธานเสวตก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกขึ้นมาและกองทุนก็เสียหายด้วยนะครับสองก็คือ เป็นผอ.สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา4จังหวัดร้อยเอ็ดที่ไปตรวจสอบ นะครับก็เป็นคนรับผิดชอบพื้นที่และดูการตรวจสอบชัดเจนมากนะครับตัวเลขเป๊ะมากนะครับตอนนี้เหลือเพียงอย่างเดียวคือยันยอดกับทางพัฒนาชุมชนจังหวัดแค่นั้นเองนะครับท่านที่3คือผู้ช่วยโสวัตเป็นผู้ช่วยผอ.สทบ.ส่วนกลางนะครับว่า1คือจะในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลจะมีการเขาเรียกว่าคุ้มครองและจะคุยระดับนโยบายออมสินยังไงบ้างนะครับก็มีทั้งระดับพื้นที่และระดับ ส่วนกลาง นะครับท่านที่4ก็คือ ผู้มี ส่วนสำคัญในการร่างกฎหมายกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆของกองทุนหมู่บ้านก็คืออัยการณรงค์ศิลสัง นะครับคนนี้ทะลุปูโป่งแน่นอนนะครับแล้วแกก็เคี่ยวกำกับกฎหมายกองทุนหมู่บ้านอยู่แล้วระบบระเบียบเรื่องวิธีการปฏิบัติแนวทางปฏิบัติอันนี้ชัดเจน นะครับมันก็ไม่เคยเห็นนะครับเคยตรวจสอบกองทุนหมู่บ้าน มาเป็น10 กองทุนนะพี่เดียวตลอด10 ปีที่ทำข่าวมาเนี่ย เราเคยเจอแต่กรรมการกองทุนหมู่บ้านทุจริตมั่งประธานทุจริตมั่งลูกหนี้กู้เงินไปแล้วไม่ใช้หนี้บ้างส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาในระดับกองทุนคือไม่กรรมการก็สมาชิก นะครับส่วนใหญ่หน่วยงานหรือธนาคารเราไม่ค่อยเจอแบบจะๆแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอเลยว่าโอ้โหเป็นพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ล้วงเงินจากบัญชีของกองทุนหมู่บ้านเลย นะครับมันก็น่าแปลกใจ นะครับไม่เคยเจอมาก่อนเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ความเสียหายเยอะนะ
31 ล้านตอนนี้แต่คือตัวเลขยังไม่ยันมันยันล่าสุดที่30กว่าล้านผมก็เลยใช้ตัวเลขยอด30 ล้านไปก่อน นะครับเพราะว่าเราเอาข้อมูล Official ล่าสุด มายืนยันก่อน
อันนี้คุยได้เต็มชั่วโมงเลยไหมฮะ
เต็มชั่วโมงพี่
เต็มชั่วโมงโอเค
นะครับก็ คุยได้ทั้งมุมของผู้เสียหายคือกองทุนหมู่บ้านก็คือประธานเสวต
ครับ
นะครับเขารู้ชัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เคยคุยกับผู้จัดการออมสินระดับภาคทั้งในหลังไมค์คือนอกรอบและในที่ประชุม
อืม
นะครับถามแกได้แกพร้อมพูดหมด
อืม
ตอนนี้กองทุนหมู่บ้านในอำเภอกุฉินารายณ์บอกว่าถ้าออมสินไม่ชัดเจนเรื่องนี้นะจะปิดบัญชีกับออมสินแล้วจะไปฝากเงินกับธกส.แทน
โอ้โหอืมอืม
แบนเลยเขาบอกว่าจะแบนเลย
อืม อืม
นะครับก็ต้องรอดูว่าออมสินจะมีท่าทียังไงและจะใช้เวลาตรวจสอบนานไหมเพราะว่ายิ่งนานมันก็
อืม
ชาวบ้านก็ต้องรอไปเรื่อยๆครับ
อืมยิ่งไม่ไว้ใจนะ
ใช่กองทุนหมู่บ้านปกติมันไม่น่ามีปัญหาถ้าเกิดไม่ใช่ชาวบ้านหรือกรรมการเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยพบเจอ
อืม อืม
นะครับแต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าธนาคารที่เขาเอาเงินไปฝากเนี่ยทำให้เขาเกิดปัญหา หลายกองทุนในอำเภอเนี้ยได้กองทุนระดับดีเยี่ยมนะครับ
อืม
และอย่างประธานเสวตเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลระดับประเทศด้วย
อืม
นะครับแกเจอปัญหานี้แกก็บอกโอ้โห เสียเลยเสียเลย
อืม
แกก็บอกโอ้น้อยใจเลยอำเภออื่นเขาก็มาแซวๆกันพี่ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็เอ้ยพี่แต่ดูจากเนื้อหาแล้วมันไม่ได้ผิดจากตัวเครือข่ายหรือกองทุนเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมโอเค
ก็ประมาณนั้นเรื่องนี้ท่านผู้ว่าสั่งการแล้วครับแล้วก็มีการ เชิญผู้บริหารออมสินระดับภาคระดับสาขานะครับระดับจังหวัดเนี่ย มาคุย
อืม
ที่ศาลากลางแล้วนะครับว่าจะเร่งรัดยังไงเพราะว่าท่านผู้ว่าก็เห็นแล้วว่ามันกระทบต่อชาวบ้าน
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับพี่
โอเค
สงสัยตรงไหนไหมครับ
แม่เดี๋ยวก็ขยี้หาทางออกเนาะ
ครับ
ว่า
เอ่ยชื่อได้เพราะว่าทุกสื่อตอนนี้เอ่ยหมดแล้วและผลการสอบสวนก็ยืนยันชัดเจน
ได้หมดเลย เออ อืม
นะครับเราก็ว่าไปตามกฎหมายแล้วก็ผมก็ได้เชิญทำหนังสือเชิญไปถึงผอ.ธนาคารออมสินตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อืม
นะครับก็ส่งอีเมลไปแล้วก็ได้รับการตอบรับมาจากเขาเรียกว่าส่วนงานเลขานุการกลางธนาคารออมสิน
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบรับกลับมาว่าเขาจะ รับหรือมอบหรือยังไงแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ทำข่าวน่าถ้าเป็นประเด็นหลักนี้ ออมสินจะไม่ค่อยมา แต่มักจะใช้วิธีการคือส่งทีมไปตรวจสอบแล้วหาทางแก้ไขปัญหาในภายหลัง
อืม อืมอืมอืม
นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะคืบหน้ายังไง
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ